ต่อมามานะการถือตัวถือตน ตอนนี้ต้องใช้อาวุธพิเศษขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว การถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาทำให้จิตฟุ้งซ่าน ถ้าเราจะหักหานด้วยปัญญาปัญญามันยังมืด ใช้ได้ปัญญานะใช้ได้แต่ช้าไป ต้องเอาเครื่องช่วยปัญญาเอาม้าเข้ามาอีก ม้าอันนี้ก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ถอยหลังลงไป ใครเขาดีกว่าเราในฐานะเช่นไร ทบทวนว่าเราเคยเกิดมีสภาพฐานะเช่นนี้ไว้แล้วกี่ชาติภาพนั้นจะปรากฏ แล้วก็ดูต่อไปว่าชาตินั้นเราชื่ออะไรพ่อแม่ชื่ออะไรลูกเมียชื่ออะไรตัวเราชื่ออะไร มีความสุขมีความทุกข์เป็นยังไงมีสมบัติขนาดไหน และขณะที่ทรงชีวิตอยู่อย่างนั้นมีความสุขและมีความทุกข์ ร่างกายเราทรงตัวดีหรือมีการเสื่อมทรามเป็นธรรมดา มีอาการป่วยไข้ไม่สบายไหมและมีความตายในที่สุดหรือเปล่า ในที่สุดเราก็จะพบว่าคนที่มีฐานะดีขนาดไหนก็ตาม ก็มีสภาพไม่ต่างกับยาจก นั่นคือเกิดแล้วแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายจิตใจวุ่นวายเหมือนกัน ยาจกจริงๆยังมีความวุ่นวายน้อยกว่ามหาเศรษฐี ผมพูดอย่างนี้ท่านลองไปศึกษามหาเศรษฐีดูผมพบมาหลายรายแล้วผมศึกษาจากตัวเองท่าน ว่าท่านมีความสุขมีความทุกข์ไปยังไงก็พบตามความเป็นจริงว่าท่านไม่ได้มีความสุขจริงตามที่เราคิด รองเท้าของท่านคู่หนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสน บ้านของท่านหลังหนึ่งเป็นร้อยล้านพันล้าน เงินของท่านนับไม่ไหว แต่ท่านก็แก่ลงไปทุกวันทุกวัน ความวุ่นวายในใจของท่านมากกว่าเราเยอะ ก็รวมความว่าการทะนงตน เราถือว่าต้องสยบตนไปเห็นเขาดีกว่าหมดไป นี่ตัวเสมอกันก็ดีตัวที่เลวกว่าเราก็ดี เราคิดว่าเราเลวกว่าเขาเสมอเขาเขาเลวกว่าเราเราเลวกว่าเขา ถ้าใช้กำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณทบทวนไปอย่างนี้จิตใจเราก็จะเป็นสุข เลิกมีทุกข์เริ่มถือเลิกถือตัวถือตน ถ้าหากว่ารังเกียจสัตว์ประเภทไหน ก็ทบทวนลงไปว่าเราเคยเกิดเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหม ที่เราเกิดอย่างนี้เพราะกฎของกรรมอะไร เกิดเป็นคนดีคนเลวคนชั่วก็เหมือนกันเพราะกรรมอะไร ถอยมาถอยไปเราก็จะหมดการมานะเขินถือตัวถือตน มีแต่ตัวเมตตาปราณี เห็นว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันเท่านั้น นี่ข้อนี้เราตัดไปได้อย่างสบายถ้ามีปุพเพนิวาสานุสติญาณ และต่อจากนั้นไปก็อุทธัจจะ อารมณ์ที่ฟุ้งซ่าน อรหัตมรรคนี่ท่านจะฟุ้งไปไหนของท่าน แต่มันก็ยังมีอารมณ์อยู่ การตัดอารมณ์ในการฟุ้งซ่านก็อรหัตมรรค ในเมื่อเราได้มโนมยิทธิ เราก็ใช้กำลังใจเวลานี้ถ้าจิตใจสะอาดขนาดนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นพระอริยเจ้า เราเดินตามเงาของพระอริยเจ้า อย่างน้อยๆกลิ่นไอของพระอริยเจ้าก็เข้ามาถึงใจเรา เรื่องของพระนิพพานเป็นเรื่องไม่หนักตอนนี้จิตใจจะแจ่มใสมาก จะพบเทวดาหรือพรหมหรือพบพระอริยเจ้าเหมือนเวลาตะวันเที่ยงพระอาทิตย์เที่ยงที่ไม่มีเมฆบัง จะมีความชัดเจนแจ่มใสสัมผัสกันได้เป็นอย่างดีพูดคุยกันได้สบาย แต่ว่าไม่ได้ใช้วิญญาณคุยนะ วิญญาณนี่มีสภาพความรู้สึกจิตก็คุยไม่ได้จิตมีสภาพนึกคิด ที่คุยกันเขาใช้อธิสมานกายคุยกัน ท่านมีอธิสมานกายของเราก็มีอธิสมานกาย คืออธิสมานกายที่มีสภาพไม่ตาย ร่างกายภายนอกตายได้อธิสมานกายไม่ตายมันก็มีมือมีเท้าเหมือนกันมีปากมีหูเหมือนกัน แต่ว่าขาดธาตุน้ำดินลมไฟ เป็นอากาศธาตุ ฉะนั้นคนที่เที่ยวได้ด่าชาวบ้านเก่งๆเป็นคนที่มีบาปอกุศลไม่มากไม่รู้จักเรื่องนี้หรอก เขาบอกว่าอวิญญาณไม่มีปาก ไปพูดกันได้ยังไงถูกต้อง ถ้ามีความฉลาดแค่วิญญาณแล้วก็มันก็พูดกันไม่ได้ หรือมีความฉลาดแค่จิตก็ยังพูดกันไม่ได้ ถ้ามีความคิดความรู้สึกมีความสามารถรู้จักทัศทิศใช้อธิสมานกาย คุยกันเมื่อไรก็ได้ ถ้าใครจะมาสอบสวนแล้วก็ทำเจโตปริยญาณให้ได้ซะก่อนนะ ถ้าได้เจโตปริยญาณเมื่อไรก็ค่อยสอบสวนกันแล้วไม่ต้องมาถามนั่งสอบอยู่ที่บ้านนั่นแหละ นอนสอบอยู่ในมุ้งจะเข้าใจเอง